คราวนี้แหละ มรดกทั้งหมดก็จะตกเป็นของฉัน แล้วหลังจากนั้น ฉันก็จะกำจัดแกให้พ้นทาง เด็กเมื่อวานซืน พลอยใส พลอยใสอยู่ตรงนั้นเหรอลูก
ค่ะคุณแม่ ข้าวเช้าเสร็จหรือยังคะพลอยใสหิวแล้ว
มา เสร็จแล้วจ้ะ แม่ทำโจ๊กกุ้งกับปูอัดของโปรดลูกไว้ให้ลูกด้วยนะ นี่ดูสิ น่าอร่อยมากเลยนะ แม่เพิ่งทำเสร็จร้อนๆเลยนะ หนูลองชิมดูสิจ๊ะ
เออแม่คะพลอยใสขอน้ำเปล่าหรือนมได้ไหมคะ
ได้สิจ๊ะ เดี๋ยวแม่ไปเอามาให้นะ นมมาแล้วจ้ะ
ขอบคุณค่ะ
เอ่อ แม่ว่า พลอยใส่รีบกินโจ๊กให้หมดเถอะนะลูก เดี๋ยวมันจะเย็นชื่นหมดนะ มา เดี๋ยวแม่ตักป้อนนะ อ้าปากลูก อืมอร่อยไหม ถ้างั้นกินอีกคำหนึ่งนะลูก อ่ะ อืม เห็นไหม แม่บอกแล้วว่ามันอร่อย อร่อยใช่ไหมล่ะ งั้นก็กินอีกคำหนึ่งนะ เออ เดี๋ยวแม่มานะจ๊ะ หนูนั่งกินโจ๊กไปก่อนนะ
ค่ะ
โอ้โห วันนี้คุณสวยเป็นพิเศษเลยนะแพท เป็นอะไรของคุณนะแพท
ก็ฉันกลัวว่า จะมีใครออกมาเห็นเรากอดกันนะสิ
โถแพท ใครมันจะออกมาเห็น
จะใครอีกล่ะ ก็แม่ผัวฉันนะสิ ถ้าเกิดเขาเดินออกมาแล้วก็เห็นฉันกอดอยู่กับคนขับรถเนี่ยนะเขาเอาฉันตายแน่ๆ
มันก็จริงของคุณแหละ แต่คุณจะให้ผมอดทนรอนานแค่ไหน คุณถึงจะมาเป็นของผมคนเดียวสักที อืม ว่าแต่เรื่องที่เราคุยกัน คุณจะเริ่มเมื่อไหร่
อ๋อ ฉันใส่ยาพิษลงไปในโจ๊กของนางเด็กนั่นแล้วล่ะ ก็รอแค่ให้ยามันออกฤทธิ์ แล้วพอมันเข้านอน ฉันก็จะโทรเรียกรถพยาบาล ถึงยังไงกว่ารถพยาบาลจะมาถึงก็สายไปแล้วล่ะค่ะ
อืม
แล้วหลังจากนั้น มรดกทั้งหมดก็จะตกเป็นของฉัน
ต้องของเราสองคนสิ
อ๋อ ใช่ค่ะ ของเราสองคน
แต่คุณแน่ใจนะว่าแผนนี้มันจะสำเร็จ
แน่ใจสิคะ เพราะฉันเคยใช้แผนนี้กับพ่อของมันมาแล้ว
เพราะอย่างนี้แหละ ผมถึงได้ชอบคุณ คุณไม่เคยปล่อยให้อะไรหลุดมือไปได้เลย
พลอยใสพลอยใส อย่ากินลูกอย่ากินคายทิ้งออกมา เนี่ย ย่าได้ยินมานะว่าแม่เลี้ยงของเราอ่ะเขาเป็นคนจัดการกับพ่อแล้วเขาอ่ะจะทำวิธีการเดียวกันกับพลอยใสพวกเขาอ่ะหวังจะฮุบมรดกที่พ่อของพลอยใสทิ้งไว้ให้พลอยใสนะลูกนะ
ค่ะคุณย่า หนูเห็นแม่ใส่อะไรแปลกๆลงในชามโจ๊กของหนู หนูเลยแอบเปลี่ยนชามไปแล้วค่ะ ชามนั้นอยู่นู่น
โอ๊ย อืม ดีแล้วลูกนะดีแล้วดีแล้วเดี๋ยวงี้นะย่านึกออกแล้ว เดี๋ยวพลอยใสอ่ะไปหยิบถ้วยเปล่ามาให้ย่านะลูกนะ นี่พลอยใส เดี๋ยวย่าขอยืมมือถือหน่อยสิ
คุณย่าจะเอาไปทำอะไรหรอคะ
เอามาให้ย่าก่อนเดี๋ยวย่าจะเล่าให้ฟังทีหลัง
ไงจ๊ะพลอยใส แล้วนี่ลูกยังกินโจ๊กไม่หมดอีกเหรอจ๊ะ
โจ๊กมันไม่อร่อยเหรอครับ
อร่อยค่ะ แต่ว่ามันร้อนไปนิดนึง
เอ่อ โจ๊กดูท่าทางน่าอร่อยดีนะครับ
พลอยใส อย่ากินทิ้งกินขว้างแบบนี้สิลูก ถ้างั้น เดี๋ยวพวกเราจะนั่งกินเป็นเพื่อนลูกแล้วกันนะ
ค่ะ
เป็นความคิดที่ดีเหมือนกันนะครับ
ขอบคุณคุณแม่มากนะคะ ที่ตักโจ๊กมาให้เพิ่มอีกอะค่ะ
ขอบคุณคุณผู้หญิงนะครับ โจ๊กนี้น่ากินจริงๆครับ โจ๊กนี้น่าอร่อยจริงๆนะครับ อืม หอมซะด้วย
อ้าว แล้วคุณแม่ไม่มานั่งกินด้วยกันเหรอคะ
อืมไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวจะกินกันไม่อิ่มขอบใจนะจ๊ะ
มาเถอะค่ะคุณแม่พลอยใสเขาก็กินไปแค่นิดเดียวเอง แม่มาตักแบ่งไปกินก็ได้ค่ะ
อืมเออเออเออก็ได้ก็ได้เดี๋ยวแม่ไปนั่งกินด้วยกันละกัน ให้ย่าหน่อย
กินให้อร่อยนะคะคุณแม่
เช่นกันจ้ะ
อ้าว แล้วทำไมหนูไม่กินต่อล่ะจ๊ะ มีอะไรหรือเปล่า ต้องแบบนี้สิจ๊ะถึงจะเป็นเด็กดี อ้าว แล้วทำไมคุณแม่ไม่กินล่ะคะ
อืมอืมกินกินจะกิน
โจ๊กเนี่ย โดนเขาชอบกินมากเลยนะคะ ตอนที่เขาป่วย เขาก็เรียกหาแต่โจ๊กที่แพททำให้อย่างเดียวเลย แต่ตอนเนี้ย เขาเสียไปแล้วนะสิคะ อุ๊ย ขอโทษนะคะคุณแม่ แพทไม่น่าพูดถึงโดนตอนนี้เลยอะ มันอร่อยมากเลยใช่ไหมคะ
ผมรู้สึก ปวดหัวไงไม่รู้อะ โอ๊ย
นี่ หนูพ พลอยใส แกแอบสลับถ้วยโจ๊กของฉันใช่ไหมนางเด็กเมื่อวานซืน <coughs> แม่ แม่ช่วย แม่ช่วยฉันด้วยสิ แม่แม่ช่วยฉันด้วยสิ
หล่อนจะให้ฉันช่วยคนที่แอบวางยาลูกชายฉันและคิดจะฆ่าหลานฉันเนี่ยนะไม่มีทางหรอกพวกแกสองคนน่ะเตรียมตัวไปชดใช้กรรมได้แล้ว
ปากดีนักนะนางแก่ ถ้ารู้มันจะเป็นแบบเนี้ย ฉัน น่าจะวางยาพวกแกทั้งหมดไปเลย จะได้ ตายตายกันให้หมด แล้วทุกอย่างก็จะได้ตกมาเป็นของฉัน แล้วแก ก็น่าจะได้ตายไปเหมือนพ่อแกนางเด็กบ้า อุ๊
เฮ้ย
แม่โอ๊ยนี่มันอะไรกันเนี่ยโอ๊ย
เฮ้ย จริงสิ
เนี่ย คือผลที่พวกแกทำเอาไว้ แกสองคนน่ะต้องไปชดใช้กรรมในคุก ผลที่ทำลายครอบครัวของฉัน
เดี๋ยวก่อนสิครับคุณผู้หญิง คุณพลอยใส คือผมอธิบายได้นะครับ เรื่องทั้งหมดเนี่ยแพทเป็นคนวางแผนเองทั้งหมดเลยครับผมไม่รู้เลยด้วยซ้ำแถมแพทยังมาหว่านเสน่ห์แล้วหลอกใช้ผมด้วยครับ
ไม่จริงนะคะคุณแม่ไอ้ทิกเกอร์มันโกหก
จริงสิ
ฉันบอกว่าไม่จริงไง ฉันเป็นผู้บริสุทธิ์ แกนั่นแหละที่ข่มขู่ฉัน แม่คะไอ้ทิกเกอร์มันข่มขู่ให้หนูทำนะคะ
แพท เธอจะโกหกทำไมแพท เธอนี่มันเหลือเชื่อ เธอเป็นคนบอกกับฉันเองนะว่าเธอจะให้ฉันทุกอย่างหลังจากที่คุณโดนตาย
แกหุบปากไปเลยนะไอ้ทิกเกอร์ไอ้แมงดา
ฉันว่าแกต่างหากที่ต้องหุบปากนั่งงูพิษ
แกเป็นคนวางแผนทำทุกอย่างแกจะมาโทษฉันคนเดียวไม่ได้นะ
ใช่ซะที่ไหนล่ะ ฉันต่างหากที่เป็นเหยื่อให้เธอหลอกใช้
พอได้แล้ว พอ แกสองคนต่างหาก ที่ต้องติดคุก เพราะพวกแกสองคน วางยาพิษพวกเรา เราสองคนเป็นเหยื่อของพวกแกนะ
จริงด้วย
<laughs> ไม่มีทางหรอกตอนที่แกสองคนสลบไปอ่ะฉันอ่ะเป็นคนเรียกรถพยาบาลและรถตำรวจมาเอง แล้วหลังจากนั้นน่ะ
ปากดีเลยนะนั่นแก ถ้าฉันรู้แบบนี้ ฉันน่าจะวางยาพวกแก ทุกคนรวดเดียวไปเลย ทุกอย่าง จะได้ตกมาเป็นของฉัน แล้วแก ก็จะได้ตายไปเหมือนพ่อของแกไงนางเด็กบ้า
เดี๋ยวเราอ่ะต้องเอาหลักฐานชิ้นเนี้ยให้ตำรวจดูนะ เพราะว่าในคลิปแบบมีคำรับสารภาพชัดเจนเลย ว่าแพทเนี่ยแม่เลี้ยงเราเนี่ยเขาทำอะไรไว้บ้างกับพ่อของเรา ตำรวจอ่ะจะได้จับเขาทั้งคู่เข้าคุกอ่ะ หลานดีใจไหม
ดีใจค่ะ
อืม ย่าก็ดีใจนะ ในที่สุดอ่ะคนทำผิดอ่ะก็ได้รับการลงโทษสักทีนะ เพราะฉะนั้น หมอก็เลยช่วยล้างท้องช่วยชีวิตพวกแกทันยังไงแต่ตอนเนี้ย ตำรวจอะมารออยู่หน้าห้องแล้วนะ แกหายดีเมื่อไหร่แล้วก็เขาจะเอาพวกแกเข้าตารางทั้งสองคนเลยไปชดใช้กรรม
คุณพ่อเป็นเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างของหนู แต่พวกคุณกลับพรากเขาไปจากหนู ทำไมพวกคุณถึงใจดำขนาดนี้คะ
พลอยใส ย่าว่าไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะลูกพลอยใสยังมีย่าอีกทั้งคน เราจะผ่านไปด้วยกันนะ มา เออแต่ย่าว่านะเราออกไปคุยกับตำรวจกันดีกว่านะ
โอ๊ย
เฮ้ย แพท ไหนเธอบอกว่าทุกอย่างจะเป็นไปตามแผนที่เธอวางไว้ไง แล้วทีนี้จะเอาทำไงต่อฮะ
โอ๊ย แกช่วยอยู่เงียบๆแล้วก็หุบปากได้ไหมไอ้หน้าด้าน
แกน่ะอีดังงูพิษ
โอ๊ย
เฮ้ย แกคนเดียวเลยเฮ้ย ไอ้โอ้ย เฮ้ย